สวัสดีครับ มาดู Honda Jazz คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2007 นะครับ เครื่อง 1.5 ออโต้นะครับ เป็นเครื่อง VTEC แล้วนะครับ สภาพโดยรวมครับ สีสันเดิมบางรอบคันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ สภาพสีประมาณ 80% นะครับ ล้อแม็ก 15 นิ้ว สวยๆครับ ยาง ดอกยางยังสภาพใช้ได้อยู่นะครับ ยางปี 22 นะครับ มาดูภายในนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบปกตินะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับ เป็นเครื่องเล่น Android นะครับ ดูหนังฟังเพลง YouTube ได้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับเนี่ย เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์เปลี่ยนนิ่ม smooth ทุกเกียร์ครับ ภายในเดิมๆครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ สมบูรณ์ดีครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงปกตินะครับ รถสตาร์ทติดอยู่นะครับ เครื่องดีเลยนะครับเนี่ย จะมีไฟท้ายแตกมุมนิดนึงครับ เดี๋ยวลดราคาไปให้ได้หรือเปลี่ยนให้ได้ครับ นิดเดียวเลขไมล์ 232,000 กิโลเมตรนะครับ กระจกขึ้นลงปกติสมบูรณ์มากนะครับ สวยๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ สนใจมาดูมาทดลองขับได้นะครับ เครื่องติดอยู่นะครับเนี่ยสนใจมาทดลองขับได้นะครับ ทางไกลมีบริการจัดส่งได้นะครับ